เช้าๆครับผม เอาฝุ่นลงใส่นากันครับ เคล็ดลับแต่ไม่ลับ ทำปุ๋ยหมัก เพราะผมสิเฮ็ดปุ๋ยหมักใช้เองครับผม เพื่อประหยัดต้นทุน เฮ็ดจากเศษใบไม้ครับ เศษสวนไผ่ครับผม แล้วก็ใส่ขี้ไก่สดผสม หมักอยู่ประมาณปีหนึ่งแหละครับ บ่อก็ขุดหลุมเอาครับ ขุดดินแล้วก็ใส่ใบไผ่กวดลงเลยครับ แล้วเอาขี้ไก่สด แล้วมีพิเศษอีกแบบหนึ่ง คือผมเอาบักหอยเชอรี่ที่หมักแล้ว ที่เป็นน้ำ EM เอามาผสมครับผม นี่คือการเฮ็ดปุ๋ยหมัก สูตรบ้านๆ สูตรแบบง่ายๆครับผม เอาเศษจากไผ่ จากสวนไผ่ครับผม นี่คือสวนหลังบ้าน ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ หน่อไม้ก็ได้ขาย มีรายได้เสริมแต่ละปีครับ แล้วก็ใช้ใบไผ่ที่ให้มันเป็นประโยชน์ เป็นปุ๋ยหมัก แล้วสิมีต้นกล้วยครับ สวนกล้วย ต้นกล้วยที่ได้ลูกแล้ว ตัดเอาเครือแล้วก็เอาลำต้นมาเฮ็ดปุ๋ย เอามาผสมลงในนี่หมดครับผม เอามาผสมลงในนี่หมด นี่ครับ วิธีบ้านๆ เฮ็ดปุ๋ยใช้เองแบบประหยัดลดต้นทุน ง่ายๆครับผม เบิ่งรอบๆครับ ก็สิมีเล้า สางข้าว แล้วก็เลี้ยงไก่พื้นบ้าน แบบธรรมชาติครับ ขี้ไก่ก็กวาดมาเฮ็ดปุ๋ยหมักนี่แหละครับผม เอาแล้วก็สิได้ขนขึ้นรถซะก่อนนะครับ มันสิสวย หายไว้นี่ 10 สอบ เอาไปเป็นปุ๋ยรองพื้นครับ รู้สึกว่าสิดีที่สุดครับ ใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์รองพื้น นี่นะครับ เฮ็ดแต่ละปี ปีละ 100 สอบ 200 สอบครับ เฮ็ดอยู่นี่ ถ้าสิหมักเป็นบ่อเป็นบ่อไว้ นี่คือบ่อหนึ่งครับ เป็นปีเด้ครับ ผมยังใช้ เพราะเศษใบไม้มันสิเปื่อย นี่นะครับ แบบง่ายๆ บ้านๆ ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า เสียงนกเขาก็ฮ้องเต็มสวนครับ นกน้อยนกใหญ่ มาอาศัยอยู่ป่าไผ่แล้วก็ต้นลำไยต้นดู่ครับ หลังจากหายแล้วก็สิได้เอาขึ้นใส่รถไปใส่นาครับผม ปุ๋ยหมัก ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ครับผม พื้นที่กลางบ้าน พื้นที่บ้านประมาณ 2 ไร่ครับ หลังบ้านก็ปลูกสวนไผ่ ผลไม้ ไว้ถ้ากินอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ผลิตปุ๋ยหมักใช้เองครับผม เพราะว่านาผมมันสิมีอยู่สองแปลง แปลงหนึ่งผมเฮ็ดเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะ สิบ่ได้ใช้เคมีเลยครับ ใช้อินทรีย์ล้วนๆเลย แต่ข้าวงามครับ เฮ็ดมาหลายปีแล้ว ตอฟางผมก็ไถกลบบ่จูดครับ เฮ็ดให้ดินร่วนซุย เดี๋ยวนี้ดินอยู่โตเลยครับ ใช้แต่อินทรีย์ครับ ความงามก็พอแล้ว บ่ได้ซื้อปุ๋ยแม้แต่สอบหนึ่ง เกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษครับผม อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับผม นี่แหละครับ เอาบรรยากาศยามเช้าๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน สอบฝุ่นก็สิหนักแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าฝนตกรินมาใส่มันเปียก รู้สึกว่าสิหนัก ปกติแล้วมันก็สิบ่หนักครับผม นี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา ใช้ภูมิปัญญา ใช้ความสามารถ หาประสบการณ์ด้วยตัวเองครับ ศึกษาเรียนรู้จากผู้เพิ่นมีประสบการณ์นำแหน่ครับ แล้วเอามาเฮ็ดใช้เอง นี่ครับ ฝนตกมาความอุดมสมบูรณ์ก็เขียวขึ้น ใบไม้ก็สดชื่นครับ หน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วครับผม จักหน่อยนี่แม่ใหญ่น้อยก็หมกหน่อไม้ขายแล้วนะครับ สร้างรายได้เสริม เอาครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับผม
เป็นว่าเรียบร้อย